รวมทุกอย่างที่รู้เกี่ยวกับ iPhone สิบหก ก่อนเปิดตัว หนึ่ง เดือนนะครับผมเรารู้อะไรบ้างเผื่อใครฟังแล้วเนี่ยรอไม่รอดีจะได้ตัดสินใจได้เลยนะครับมา ถือว่าเป็นหนึ่งอย่างที่แน่นอนหลายคนรอมากๆเลยนะครับสำหรับ iPhone สิบหก แล้วคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไอก็จะได้รวบรวมข้อมูลนะฮะทั้งข่าวหลุดข่าวลือต่างๆนะครับผมมาให้เพื่อนได้อัปเดตกันก่อนนะที่จะเปิดตัว สำหรับ iPhone สิบหก นะครับซึ่งแน่นอนนะครับวันเปิดตัวของ iPhone สิบหก นะมักจะเปิดเดือนกันยงกันยาย้ายทำคลิปวิเคราะห์ไปเรียบร้อยแล้วว่าจะเปิดวันที่เท่าไหร่ลองแวะไปดูได้นะจ๊ะ <laughs> นะคลิปนี้จะมาเจาะข้อมูลนะครับกันว่ามีอะไรยังไงน่าสนใจกับ iPhone สิบหก กันบ้างรอดีไหมหรือว่าไม่รอดีหรือขยับมาเป็นสิบห้าอ่าสักหน่อยอะไรเงี้ยถ้าราคาดีอะไรก็ว่ากันไปอย่างแรกนะถ้าพูดถึง iPhone สิบหก นะครับเขาบอกว่ารอบนี้ iPhone สิบหก นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงในแง่ของขนาดหน้าจอเข้ามาด้วยอ๋อ จากเดิมที่รุ่นเก่าเนี่ยยังคงเป็นแบบเฮ้ยจากตัวของ สิบสี่ Pro สิบสี่ Pro Max อ่ะขยับขึ้นมาเป็น สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max สิบห้า Plus ก็ยังขนาดหน้าจอเดิมๆนะครับแต่ สิบหก รอบนี้นะจะมีบางอย่างที่เปลี่ยนไปก็คือ สิบหก Pro กับ สิบหก Pro Max นะครับจะมีขนาดหน้าจอที่อาจจะใหญ่ขึ้นจากเดิมจาก หกจุดหนึ่ง นิ้ว สิบหก Pro นะครับจะขยับขึ้นมาเป็น หกจุดสองเจ็ด นิ้วเออใหญ่ขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นิ้วเนี่ย <laughs> หน้าจอก็จะใหญ่ขึ้นอันนี้ไม่แน่ใจว่าตัวที่หน้าจอใหญ่ขึ้นตรงนี้เนี่ยจะทำให้ขนาดเครื่องใหญ่ขึ้นตามไปด้วยหรือเปล่าหรือว่าจะทำให้ขอบมันชิดลงหรือว่าอันนี้ไงแต่คิดว่ารวมๆอาจจะขยายมาทั้งตัวเลยก็ว่าได้และในตัวของ สิบหก Pro Max นะครับอันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นตามไปด้วยเหมือนกันก็คือจะใหญ่อยู่ที่ หกจุดแปดหก นิ้วจากเดิม หกจุดเจ็ด นะครับผมก็จะไซส์ขึ้นมาเลยนะนั่นก็แปลว่าเราจะได้หน้าจอที่ใหญ่เต็มตามากขึ้นกว่าเดิมรวมไปถึงเคสเก่าๆเราอาจจะไม่สามารถใช้ด้วยกันได้แล้วเพราะว่าขนาดมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะในฝั่งของ สิบหก Pro กับ สิบหก Pro Max นะครับซึ่งเขาก็บอกว่าจะใหญ่แค่ สอง รุ่นนี้ก่อนนะฮะรุ่นธรรมดากับรุ่นพัดก็อาจจะยังคงขนาด หกจุดหนึ่ง หกจุดเจ็ด เหมือนเดิมเรื่องถัดมาที่เปลี่ยนแปลงหลักๆและหลายคนก็น่าจะเห็นจากตามรุ่นหลุดรูปลือกันต่างๆก็คือเรื่องของการวางกล้องรุ่น สิบหก กับ สิบหก Plus ใช่ไหมจากเดิมนะครับผมแก๊ง สิบห้า สิบห้า Plus นะฮะจะเป็นการวางกล้องแนวทแยงหลายคนก็คุ้นหูคุ้นตาตั้งแต่ iPhone สิบสาม เป็นต้นมาแล้วนะครับยังคงใช้ดีไซน์แบบนั้นอยู่แต่ สิบหก รอบนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงและมีตัว mock อง mock up หลุดออกมาแล้วล่ะก็คือในฝั่งของกล้องจะเรียงเป็นแนวตั้งนะครับเหมือนกับแก๊งนะครับ iPhone สิบ สิบ เอส สิบ เอส Max นี่หลายคนก็เฮ้ยย้อนกลับเป็นดีไซน์แบบเดิมหรือเปล่าแต่ว่าคนก็ดูสวยดีนะ <laughs> เอออาจจะดูว่าเฮ้ยการวางเซ็นเซอร์นู่นนี่นั่นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนให้มันกลับมาวางเรียงเป็นแนวตั้งได้ง่ายขึ้นหรือว่าเอื้อต่อเซ็นเซอร์อะไรบางอย่างที่วางแล้วมันดูโอเคกับเซ็นเซอร์ที่มันใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องมารอดูนะครับแต่คิดว่าน่าจะมาเป็นทรงนี้จริงๆของ สิบหก กับ สิบหก Plus แล้วล่ะแต่ในฝั่งของ สิบหก Pro กับ สิบหก Pro Max ก็ยังคงเป็นสามตาชาไข่มุกเหมือนเดิมแต่คิดว่าเพิ่มเติมอาจจะขนาดใหญ่ขึ้นด้วยเหมือนกันนะเออนอกจากเรื่องของกล้องนะครับผมเรื่องของแบตเตอรี่รอบนี้ก็จะมีการอัปเกรดขึ้นมาด้วยนะเออบางคนบอกอุ้ย iPhone ใช้ไปแบตไม่ค่อยอัปเกรดเลยยังคงน้อยๆเหมือนเดิมนะครับผม รอบนี้เขาอาจจะอัปเกรดในฝั่งของแบตเตอรี่มาให้ใหญ่ขึ้นแก๊ง สิบหก เนี่ยจะใหญ่ขึ้นกว่า สิบห้า ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแบตก็จะอึดขึ้นเนาะและ สิบหก Pro Max นะครับจะใหญ่ขึ้นจากเดิม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแล้วกันว่าถ้ามาจริงๆแล้วไอ้คานใหญ่ขึ้นตรงนี้เนี่ย Apple จะเขาเรียกว่าไงอ่ะมาเพื่อรองรับเทคโนโลยีอะไรบางอย่างกินแบตเยอะขึ้นทำให้กลายเป็นว่าเออบวกแบตเพิ่มไปก็ยังคงใช้งานได้เท่าเดิมอันนี้อย่างนี้หรือเปล่านะ Apple มักจะทำอย่างนี้ตลอดว่าแบบเฮ้ยชิปมันกินแรงขึ้นแต่เพิ่มแบตมาปุ๊บสรุปไปไปมาใช้งานได้เท่าเดิมอะไรเงี้ยเรื่องที่สี่ที่พูดถึงกันนะครับผมในตัวของ iPhone สิบหก ทั้งหลายทั้งแหล่ก็มีข่าวลือว่าจะมีปุ่มเพิ่มเติมขึ้นมาอยู่ข้างเครื่องนั่นก็คือปุ่ม Capture Button นะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นปุ่มในการช่วยถ่ายรงถ่ายรูปก็ว่ากันไปหรือว่าเข้าโหมดถ่ายรูปได้เร็วขึ้นนะครับผมจะอยู่โซนด้านล่างของปุ่ม power ตรงนี้นะครับเวลาเราถ่ายรูปก็จะกดถ่ายแชะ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 อย่างนี้ได้เลยรวมไปถึงนะครับอาจจะตั้งเป็นโหมดอย่างอื่นได้ด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูว่าเขาสามารถจะปรับให้ได้ไหมนะเพราะว่าปุ่มนี้นะครับผมจริงๆในฝั่งอเมริกาเนาะเขาจะไปทับกับตัวของเอ่อเสาสัญญาณนะครับผม ห้าจี หกจี ของเขานะที่วางอยู่ตรงนี้เนาะเออ milliwave ของเขานะครับก็ต้องรอดูว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงให้กับในฝั่งของเครื่องอเมริกาบ้างไหมหรือว่าเหมือนกันทั่วโลกก็ต้องรอดูกันต่อไปกับตัวของ Capture Button นะครับไม่แน่ใจว่าทุกคนเนี่ยจะได้ใช้งานกันไหมแต่ส่วนตัวสำหรับ ตี๋ ice นะครับผมจริงๆก็กดถ่ายอย่างนี้ก็ก็โอเคนะอืมเรื่องถัดมานะครับเป็นเรื่องของกล้องกันบ้างนะครับว่าจะมีการอัปเกรดกล้องด้วยนะเออหลายคนบอกมือถือยุคนี้หนีไปไหนไม่ได้ก็เน้นเรื่องแน่นอนเขาก็ต้องเน้นเรื่องกล้องให้มันถ่ายได้ดีมากยิ่งขึ้นอยู่แล้วนะครับผมรอบนี้เนี่ยเฮ้ยปกติเขาจะไปเล่นในฝั่งของเลนส์หลักกับเลนส์ tele ใช่ไหมเออรอบนี้ขยับมาเป็นเลนส์ ultra wide บ้าง <laughs> เลนส์ ultra wide นะครับผมในฝั่งของ สิบหก Pro กับ สิบหก Pro Max เขาว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไปใช้ความละเอียดที่เยอะขึ้นจากเดิม สิบสอง ล้าน อาจจะขยับมาเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลในตัวของ ultra wide ด้วยก็ได้ เพื่อให้ภาพนะครับมันมีความคมชัดหรือว่าถ่ายสวยขึ้นกว่าเดิมหลายคนน่าจะเคยเจอนะครับผมว่าเฮ้ยเลนส์หลักสวยเหลือเกินแต่พอ ultra wide ปุ๊บเจอที่มงที่มืดปุ๊บ noise gain อะไรต่างๆตามมาเยอะมากๆเลยนะครับแต่คิดว่าถ้าเป็น สี่สิบแปด ล้านการเก็บเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นการเก็บแสงเก็บสีเก็บสันนะครับทำให้การถ่ายโหมดแบบ ultra wide เนี่ยมันจะได้ภาพที่ดูโอเคแล้วก็มีคุณภาพเทียบเท่ากับเลนส์หลักมากยิ่งขึ้นอันนี้คิดว่าโอเคถ้าใส่มาเนี่ยเฮ้ยใครที่เป็นสาย creator อะไรต่างๆเหล่านี้น่าจะได้ใช้กันเยอะมากๆนะเพราะว่า ultra wide เนี่ยมันจะเหมาะเรื่องของการถ่ายมุมกว้างและเรื่องของการกันสั่นด้วยและหนึ่งอย่างเรื่องของกล้องนะครับที่จะปรับมาอันนี้จะให้พี่ใหญ่อย่างเดียวเลยคือ สิบหก Pro Max นะครับผมนั่นก็คือเลนส์ที่ชื่อว่า Super Tele โอ้คือยังไงเขาว่ากันว่านะให้เป็นตัว สิบหก Pro Max นะครับจะมีการเปลี่ยนตัวของเลนส์ tele ให้กลายเป็น Super Telephoto นะครับผมด้วยการทำให้น้องเขาเนี่ยสามารถซูมได้ไกลแบบไกลมากๆถ้าเป็นระยะของกล้องเนาะก็เท่ากับ สามร้อยมิลลิเมตรอ่ะโอ้อันนี้จะสักประมาณคูณหนึ่งร้อยได้มั้งน่าจะอารมณ์ไปสู้กับในฝั่งของ ค่ายเกาหลีอย่างซัมซุงหรือว่าหลายๆที่ที่ตอนนี้เขาซูมร้อยกันเป็นแบบปกติแล้วนะครับผมถ้า iPhone ซูมร้อยขึ้นมาสายคอนเสิร์ตบอกเลยว่ามีร้องกรี๊ดแน่นอนนะครับต้องภาวนาหวังๆให้น้องเขาอาจจะซูมได้ไกลขนาดนั้นแต่อาจจะกักไว้ให้กับตัว สิบหก Pro Max แค่รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับแต่อย่างน้องเล็ก สิบหก Pro นะครับผมจริงๆเขาก็มีการบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในตัว telephoto เหมือนกันนะครับผมจะไปใช้นะฮะเหมือนเหมือนกับตัวของ สิบห้า Pro Max ที่เริ่มต้นการซูม tele นะครับผมเริ่มต้นที่คูณห้านะจากเดิมที่คูณสามนะครับเอออันนี้ไม่แน่ใจว่าหลายคนโอเคไหมหรือชอบกันไหมที่เริ่มต้นคูณห้าบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบแต่สำหรับตัว ตี๋ ice นะคิดว่าเริ่มต้นที่คูณสามเนี่ยกำลังดีเลยในระยะการถ่ายแบบเริ่มต้นการชัดของเลน tele นะเวลาถ่ายเอ่อพลอตทง portrait อย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าไม่ได้ใกล้จนเกินไปอันนี้ก็แล้วแต่คนใช้แล้วกันนะครับในฝั่งของ สิบหก Pro ที่จะมีการเปลี่ยนตัว tele เนาะอีกเรื่องถัดมานะครับผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจับสัญญาณการรับ Wi-Fi การต่ออินเทอร์เน็ตเอ้ยอันนี้เนี่ยจะมีการนะครับรองรับสัญญาณที่ขยายมากยิ่งขึ้นและเร็วแรงมากยิ่งขึ้นหลายๆคนก็รู้นะครับว่าในยุคนี้เนี่ย Wi-Fi มันขยับขึ้นมานะครับเป็น Wi-Fi หก Wi-Fi หก อี แล้วก็เตรียมตัวที่จะเป็น Wi-Fi เจ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแน่นอนโอ้โหถ้าเป็นเลขที่เยอะขึ้นนะครับการรองรับการดาวน์โหลดแล้วก็อัปโหลดมันจะต้องเร็วแรงขึ้นเยอะมากๆแน่ๆนะครับสำหรับในฝั่งของ สิบหก สิบหก Plus นะฮะอันนี้เขาบอกว่าในตัวของ Wi-Fi จะรองรับสูงสุดคือเป็น Wi-Fi หก อี ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่ามีความเร็วที่เร็วและก็แรงมากๆนะเพราะว่ารองรับสัญญาณหก กิกะเฮิรตซ์ได้เลยนะครับผมก็จะส่งสัญญาณได้เร็วได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็เกาะสัญญาณตรวจจับสัญญาณแล้วก็ส่งข้อมูลได้ไวๆเหมือนกันแต่ถ้าเป็น สิบหก Pro สิบหก Pro Max นะครับผมอันนี้จะรองรับตัวของ Wi-Fi เจ็ด ด้วยโอ้ถ้าเป็น Wi-Fi เจ็ด เนี่ยสามารถวิ่งได้เร็วถึง สี่สิบ กิกะบิต per second เลยโอ้โหเร็วเกินนะฮะก็ช่วยให้การเล่นเน็ตของเรานะครับการดาวน์โหลดเรื่องต่างมันจะดูรวดเร็วแล้วก็เสถียรแล้วก็จับสัญญาณได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นแหละส่วนรุ่นถัดมาที่มักจะอัปเกรดขึ้นมาเป็นประจำนะครับแต่ก็มีรุ่นหนึ่งที่ไม่ได้อัปเกรดบ้างก็คือเรื่องของชิป <laughs> นะชิปรอบนี้นะครับเขาบอกว่าจะใช้ชิปเป็น เอ สิบแปด Series ทั้งหมดจากเดิมที่รุ่นธรรมดาจะเป็นรุ่นแบบว่าเออใช้ชิปรุ่นเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่รอบนี้จะเป็นชิป เอ สิบแปด ทั้งหมดเลยโดยตอนนี้ทั้ง iPhone สิบห้า กับ สิบห้า Pro เนาะหลายคนก็รู้ว่ารุ่นธรรมดาจะได้เป็นชิปรุ่นเก่ารุ่น Pro Max จะได้เป็นชิปที่เร็วที่แรงรุ่นใหม่ไปเลยนะครับผมแต่ไม่ใช่กับ สิบหก นะครับผม สิบหก จะใช้เป็นเลขเดียวกันหมดก็คือแก๊ง สิบหก Plus สิบหก ธรรมดาจะเป็นตัว เอ สิบแปด แล้วก็ถ้าเป็นแก๊ง Pro ก็เป็น เอ สิบแปด Pro ที่เร็วแรงไปเลยเนาะซึ่งก็ต้องมารอดูนะครับผมว่า เอ สิบแปด กับ เอ สิบแปด Pro เนี่ยมันจะแรงห่างชั้นกันมากขนาดไหนนะ <laughs> ก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วแหละถัดมาเกี่ยวกับเรื่องของ ห้าจี นะครับผมตรงนี้อาจจะมีการเพิ่มโมเดล ห้าจี ของ Qualcomm นะครับเป็นโมเดลใหม่เพื่อให้จับสัญญาณ ห้าจี ได้เร็วได้แรงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแต่ก็ณตอนนี้เนาะแพ็กเกจ ห้าจี ของประเทศไทยก็ถือว่าเร็วแรงประมาณนึงก็วิ่งได้เต็มกันอยู่แล้วนะครับถือว่าเร็วแรงอยู่แล้วล่ะถ้าแรงกว่านี้ก็รองรับตัวของ ห้าจี ในอนาคตที่แพ็กเกจเขาอาจจะออกมาหลังจากนี้ก็เป็นได้ อีกหนึ่งจุดนะครับผมที่อาจจะเพิ่มเข้ามาให้กับรุ่นธรรมดาแล้วก็รุ่น Plus นะครับผมและจริงๆจะตามรอยรุ่นพี่เขาแหละนะฮะนั่นก็คือเรื่องของ Action Button นะครับผมปุ่มที่สามารถกดปุ๊บแล้วกลายเป็นอย่างอื่นได้เลยนอกจากเปิดปิดเสียงธรรมดาในฝั่งของ สิบห้า Pro แล้วก็ สิบห้า Pro Max ที่ตอนเปิดตัวมากักให้แค่ สอง รุ่นนี้เท่านั้นนะครับผมแต่รอบนี้จะมีทุกรุ่นให้กับตัวของ iPhone สิบหก หมดเลย สิบหก Plus สิบหก ธรรมดา สิบหก Pro สิบหก Pro Max ก็จะได้ตัวของ Action Button เหมือนกันนะครับผมก็จะเอาไปเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับผมหลายคนได้ใช้แต่ที่ไอ้ก็ <laughs> มีก็ปรับเปลี่ยนเป็นอันนี้เหมือนเดิมอะนะเปิดปิดเสียงเหมือนเดิมนั่นแหละแต่มีหนึ่งเรื่องนะครับผมที่จะอัปเกรดเข้ามาและเชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะชอบมากๆ และก็รอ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 นะครับให้ในฝั่งของ Apple เนี่ยมีการอัปเกรดขึ้นมาสักทีนี่ก็คือเรื่องของการชาร์จเร็วชาร์จไวรอบนี้นะครับในฝั่งของ สิบหก Pro เขาก็ลือมาว่านอกจากแบตที่จะได้เยอะขึ้นแล้วเนี่ยการชาร์จเร็วชาร์จไวก็จะเร็วขึ้นจากเดิมด้วยแต่ปกติถ้าเป็นแก๊ง สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max นะครับผมวิ่งสูงสุดประมาณสัก สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง วัตต์ประมาณนี้นะครับในการชาร์จแบบสายเนาะรอบนี้เขาจะขยายนะครับผมสามารถชาร์จเร็วชาร์จไวได้ถึง สี่สิบ วัตต์ว้าว เออ นี่แหละจะชาร์จเร็วกว่าเขาสักทีเออหลุดพ้น ยี่สิบ วัตต์ หลุดพ้น สามสิบ วัตต์กับเขาสักทีนะครับ ขอสัก สี่สิบ จะได้เร็วๆ ไวๆ ไปเลยรวมไปถึงการชาร์จแบบ MagSafe ถ้า MagSafe เดิมๆ นะครับผมจะชาร์จเร็วเต็มๆ ประมาณอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับผมซึ่งก็ถือว่ามันก็ยังเร็วไม่ไม่ขนาดนั้นสู้สายไม่ได้นะครับ แต่รอบนี้จะขยายขึ้นมาการชาร์จแบบ MagSafe เร็วได้ถึงสูงสุด ยี่สิบ วัตต์นั่นเองนะครับ แต่ต้องยังคงอยู่ในแค่เฉพาะรุ่น Pro เท่านั้นนะครับ และมาถึงอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนนะครับคาดหวังมากๆว่าในฝั่งของแก๊ง สิบหก ทั้งซีรีส์นะครับจะได้สิ่งนี้มาเหมือนกันหมดก็คือเรื่องของ Apple เอ ไอ Apple Intelligence นั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับในฝั่งของ สิบห้า นะฮะจะกักให้กับ สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max ซึ่งเขาบอกว่าที่กักให้เพราะว่า สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max แรม แปด และ C <laughs> แต่นะครับแก๊ง สิบหก ซีรีส์ตรงนี้เขาบอกว่าจะอัปเกรดแรมทุกตัวนะครับให้เป็นแรม แปด ทั้งหมดนั่นก็แปลว่า สิบหก ซีรีส์ทั้งหมดนะครับจะรองรับตัวของ Apple Intelligence ทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะได้ใช้ Apple เอ ไอ กันตั้งแต่รุ่นธรรมดาเลยนะ นะครับเพราะว่าอัปเกรดเป็นแรมแปดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องรอดูว่าจะจริงกันเปล่า แต่คิดว่าเปอร์เซ็นต์จริงเนี่ยเยอะเลยแหละถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยรุ่นที่ใช้ Apple เอ ไอ ได้เนี่ยมันจะน้อยมากๆจะมีแค่สี่รุ่นอย่างเงี้ยเหรออืมก็ได้เป็นหนึ่งส่วนนะครับที่แก๊ง iPhone สิบหก Pro สิบหก Pro Max นะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนมาให้มันดูมีความสวยงามขึ้นจากเดิมนะ เพราะเราก็พอรู้แหละว่าในฝั่งของ สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max เขาเปลี่ยนดีไซน์เป็นไทเทเนียมแล้วนะครับ แต่ สิบหก Pro สิบหก Pro Max เขาบอกว่า สิบหก Pro สิบหก Pro Max นะครับผมจะมีการใช้ไทเทเนียมที่มีการเคลือบเงานะครับให้มันดูมีความมันเงา มีความวาววาวดูมีความไฮดูมีความแพงขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูว่าเขาจะทำขึ้นมาจริงๆหรือเปล่า แล้วมันจะแตกต่างจากตัวไทเทเนียมเดิมๆแบบนี้เยอะขนาดไหนมันจะสวยกว่าเดิมเยอะจริงไหมก็ต้องรอดูเปิดตัวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับรวมไปถึงเอออีกหนึ่งเรื่อง อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของกล้องด้วยนะครับผมคือเลนส์ของเขานะจะมีการลดนะครับตัวของ flare อ่ นะฮะตัวกระจกอะไรต่างๆตรงนี้จะมีการลด flare มากยิ่งขึ้นเวลาใครถ่ายเนาะชอบเห็นแบบจุดฟ้าๆอะไรเงี้ยเวลาถ่ายไฟอะไรเงี้ยแล้วจึงเจอ flare เนาะอันนี้เขาอาจจะมีการเคลือบสารบางอย่างรวมไปถึงการทำกระจกให้มีการลด flare ตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่าและสุดท้ายละสุดท้ายละที่เราอัปเดตแล้วก็พอรู้กันก็คือเรื่องของสีนะครับผมก็จะมีสีใหม่นะสำหรับ iPhone สิบหก นี่คือทั้งซีรีส์เลยนะครับผมว่า iPhone สิบหก สิบหก Plus นะก็จะมีสีอยู่ด้วยกันห้าสีนะครับผมนั่นก็คือสีดำสีขาวสีเขียวสีชมพูแล้วก็สีบลูก็จะมีอยู่ห้าสีเนาะแต่ก็ต้องรอดูอีกทีนึงว่าสีจริงๆจะออกมาเป็นยังไงเพราะมีข่าวหลุดข่าวลือเรื่องสีออกมาก็เยอะเหมือนกันและก็มีเรื่องของตัวโมเดลที่เป็นสีออกมาแล้วไม่ตรงกับสีที่เขาลือนะสีมันเข้มสีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องรอดูจริงๆว่า Apple จะทำให้ผิดหวังไหมเพราะว่าจริงๆสิบห้าเนี่ยเขาฉีกมาโทนพาสเทลไปแล้วนะครับสิบหกจะหนีไปโทนเข้มอย่างนั้นเหรออันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งละกันส่วน สิบหก Pro สิบหก Pro Max นะครับผมก็ต้องคาดนะว่าสีมีสีเพิ่มไหมนอกจากสีเดิมๆตัว Titanium Blue เนาะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนมาแทนอาจจะเป็นตัวของบรอนซ์หรือเปล่าเป็นสีทองแดงอะไรอย่างนี้ไหมเออที่เขาลือๆกันก็ต้องรอได้เลยนะครับในฝั่งของสีเนาะอันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลสรุปที่ตี๋ไอซ์ได้รู้ณตอนนี้นะครับผมเกี่ยวกับ iPhone สิบหก ทั้งหมดเท่าที่รู้ณตอนนี้เลยแล้วกันเพื่อนๆรู้ตรงไหนเพิ่มเติมก็เสริมกันได้เลยนะคอมเมนต์พิมพ์พูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะได้รอไปพร้อมๆกันแอบกระซิบบอกเลยนะไกถ้าใครฟังถึงตอนนี้นะครับคาดการณ์ว่าวันเปิดตัวของ iPhone สิบหก คือวันที่ สิบ กันยายนนะเออก็รอดูพร้อมๆกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับถ้าใครฟังจบแล้วดูจบแล้วนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่จะกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ให้คนอื่นได้รู้ได้ทราบกันด้วยว่า iPhone สิบหก ที่ก็คือหลายๆคนกำลังรออยู่เนี่ยมีเรื่องไหนที่มีอัปเดตมีเรื่องไหนที่ลือกันบ้างและคาดว่าจะเป็นจริงได้มากน้อยขนาดไหนก็ฟังจากคลิปที่ไอได้เลยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe นะครับให้กับอาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันจะได้มาอัปเดตคลิปดีๆแบบนี้อีกเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปสวัสดีครับ